ครับ ช่วงนี้ก็เป็นงานประกอบ งานประกอบก็คือโรลเลอร์ DC 70 DC วันนี้สิประกอบ DC 70 เนาะ DC 95 ประกอบเป็นลูกปืนสามลูกว่าซั่นล่ะ ลูกปืนสามลูกเป็นของยี่ห้อตัวนี้นะ ของญี่ปุ่นว่าซั่น ของญี่ปุ่นเนาะ เป็นงานที่ดีจักหน่อย ยี่ห้อก็สิเห็นอยู่ว่า <laughs> บ่ต้องบอกหลายดอกยี่ห้อ เอางานคุณภาพเนาะ ปืนตัวนี้ที่จริงก็เป็นของมาเสื้อสั่งมาเป็นชุดเนี่ย หรือว่าเป็นชุดจากโรงงานเนาะ โรงงานเขาก็บ่บอกว่าเป็นจั่งใดเนาะ คือลูกปืนมามันจะบ่ค่อยเวิร์กปานใด ลูกปืนบ่ดีปานใด ทางร้านเขาก็เลย ปีว่าหั้นมีปัญหาคือลูกปืนได้แตกดูซั่นเนาะ แตกดู แล้วก็ที่ซื้อมาเป็นชุดเนี่ย ซื้อมาเป็นชุดลูกปืนแตกดู ก็เลยทำการรื้อออกเลย ปีนี้ได้รื้อออก แล้วก็เอาลูกปืนแบนที่ดีๆเนาะ ใส่เข้าไปแทนนะเนาะ เอาของเก่าออก ใส่ของใหม่เข้าไปเลย นี่คืองานประกอบ ประกอบปีนี้หลายเด้ ประกอบหลาย น่าจะประกอบมาจัก 200-300 หน่วยนะปีนี้เนาะ ลองเบิ่งทางนี้นะ มีทั้งลูกปืนสามลูก เฮาก็ประกอบด้วยกัน นี่สามลูก หรือสองลูกครับ หาคนเกิดไปซื้อเสื้อมา มันมีเด้อ เสื้อรุ่นนี้มันมีสองอย่างเด้ เสื้อมันมีสำหรับใส่ลูกปืนสามหน่วยก็มี ใส่ลูกปืนสองลูกก็มี พี่น้องลองสังเกตดีๆ แต่ว่าเฮาไปซื้อเสื้อปุ๊บ หาคนเอาไปใส่ เป็นหยังคือปิ้นล็อกลงบ่ได้ ปิ้นล็อกนี่คือลงบ่สนิทว่าซั่นเนาะ ก็เกิดปัญหากันคือ เขาสิระบุไว้ข้างกล่องเด้ ข้างกล่องว่ามีลูกปืนจัก ใส่ลูกปืนได้จักหน่วยซั่นเนาะ จั่งที่ผมสั่งมาคือใส่ลูกปืนสามหน่วย แต่ที่จริงก็คือใส่ลูกปืนสองหน่วยหั่นล่ะ เฮามากึ่งแหวนออก กึ่งแหวนออก แต่ถ้าเป็นที่เฮ็ดมาจากโรงงานนี่ เขาสิเฮ็ดร่องขีดลงไปอีก อันนี้คือแหวนที่ทางร้านเขากึ่งเข้ามาเอง ถ้าเฮาเฮ็ดสิซื้อแบบว่าลูกปืนสามหน่วยปุ๊บ มันจะมีแผ่นคีมบางๆเด้ บางๆใส่เข้าไป แล้วก็มาใส่กันยากนิดนึง ต้องระมัดระวังนิดนึง ถ้ามันค่อนได้ มันก็จะมันแตกเร็วเนาะ แต่ปัญหาที่พี่น้องถามกันมาหลายเนาะ มาฮอดร้านแล้วซื้อว่าเป็นหยังของใหม่คือโยกได้ <laughs> คือโยกได้สิ อันนี้ของใหม่เด้เนี่ย มาสั่งมาคือโยกได้ มันปกติจังซี่เลยพี่น้องนะ มันโยกได้เด้อ โยกได้เวลาเราขันเบอร์ 14 ฝั่งนี้ กับแหวนนี่ ขันไปมันสิดึงกันเอง ดึงกันเองให้มันแน่นว่าซั่นเนาะ นี่คือต้องเข้าใจเนาะ หาคนซื้อไปฮอดบ้านนี่ ยกกลับมา มันหลวมหมด อยากให้ฟิตว่าซั่น มันบ่มี มันก็สิมีอยู่ฟิต แต่มันหนืดเนาะ แต่ว่าที่จริงมันปกติคือจั่งซี้ล่ะ นี่คือฝากไว้นำจากร้านของการเกษตร เอามาให้พี่เลย อุปกรณ์เราเตรียมประกอบ โอ้ หลายหลายหลายเนี่ย มา ส่องมาเบิ่งดู นี่ลูกปืนมาเป็นลังๆเลย เขากำลังสิประกอบเนาะ เปลี่ยนลูกปืนแล้วก็อาจจะราคาสูงแหน่จักหน่อย เขาก็ต้องเอา เพราะว่าเขาคัดสรรทุกอย่างให้มันได้ทนๆเนาะ เนาะ จั่งแหวนทองต่างๆเนาะ เขาก็เตรียมมาซีลทอง แล้วก็ลูกปืน ลูกปืนเป็นลังๆเลยพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือรูเลอร์ เสือรูเลอร์ ยังมีข้างในอีก 100 กว่าหน่วยเนี่ย ให้ได้ออกมา นี่คือ ที่จะประกอบ ผมบุญโฮมประกอบให้เอง รับรองงานออกมาเป็นคุณภาพ แล้วจาระบีนะ เราต้องคัดสรรจาระบีที่มีคุณภาพนี่มาใส่ให้ เป็นจาระบีสีเขียวแล้วก็ต้องเหลวจักหน่อย เพื่อสิให้มันลื่นดีสำหรับพี่น้องเนาะ จาระบีแข็งก็บ่ดีเด้ เอา ฝากไว้นำร้านบุญโฮมการเกษตรครับ